ปกมันไม่ได้เปลี่ยนไงครูก็เลยงง อ้าวมาแล้ว วันนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องเสียงกัน เสียง เสียงภาษาอังกฤษเรียกว่า the sound of music นะ นะเด็กๆเด็กๆรู้จักไหม the sound of music
รู้จักค่ะ
คืออะไรคะ คืออะไรคะ The sound of music คืออะไรคะ คือเสียงของดนตรี นะคะเสียงเสียงมันก็คือสิ่งที่มันเกิดการกระทบไปมานะคะในอากาศบ้างในในอะไรก็แล้วแต่มันเป็นการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆนะคะทีเนี้ยเมื่อมันสั่นสะเทือนอย่างเดียวเนี่ยแล้วมันไม่เข้าไปกระทบในหูของเราเนี่ย แล้วเราไม่ได้ยินเนี่ย มันก็จะไม่เรียกว่าเสียง นะคะมันก็จะไม่เรียกว่าเสียง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงแล้วนั้นได้ยินเข้าไปในหูเราเราจะเรียกว่าเสียง คนตาบอดได้ยินเสียงไหมเอ้ยคนตาเออคนตาบอดได้ยินเสียงไหม อ่าคนหูหนวกได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินค่ะ
ใช่
ไม่ได้ยิน
นะคะคนคนตาบอดได้ยินเสียงได้แต่คนหูหนวกไม่ได้ยินเสียงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาถึงได้เรียกว่าคนคนเขาบกพร่องทางการได้ยินนะคะทีเนี้ยบรรดาเสียงทั้งต่างเนี่ยเราเอามาใช้ประโยชน์ในการสื่อสารที่ด้วยด้วยการพูด เสียงมันก็เลยแสดงออกได้เห็นถึงการมีความสุขมีความพอใจไม่พอใจมี อารมณ์อะไรต่างๆนี่มันก็ออกมาจากเสียงได้หมดเลยเช่นเราจะขอคุณแม่คุณแม่ค่ะแต่ทำเสียงทำเสียงอ้อนใช่ไหมคะอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม แล้วคนเราอย่าง อย่างนักเรียนไม่ส่งงานคุณนกก็จะโกรธคุณนกก็จะใช้เสียงอีกเสียงหนึ่งถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม
ถูกครับ
เออเราจะรู้ใช่ไหมคะเวลาที่เราเสียใจอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะร้องไห้ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ เออทีเนี้ยลักษณะของเสียงเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันไอ้ลักษณะของเสียงต่างๆเขาก็เรียกว่าคุณสมบัติของเสียง นะคุณสมบัติของเสียงมันก็จะมีคำว่าระดับเสียง ระดับเสียงก็คือความสูงความต่ำของเสียง นะกับ อาฟังสิคะปิดไมค์ด้วยลูก ถ้าถ้ายังไม่ถามยังไม่ต้องตอบปิดไมค์อย่าลืมจิ อันที่หนึ่งคุณสมบัติของเสียงเนี่ยหนึ่งระดับเสียง มีความสูงความต่ำของของเสียงนะคะ หรืออีกอันหนึ่ง ความดังความค่อย เทอมที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปอย่างเดียวเลยแต่เรายังไม่ได้เรียนแบบรายละเอียดถูกไหมคะเรารู้ว่าไอเนี้ยดังไอเนี้ยเบาอันเนี้ยสูงอันเนี้ยต่ำใช่ป่ะเทอมที่แล้วเราเรียนแบบนั้นแต่คราวเนี้ยเราต้องมาเรียนถึงความละเอียดของมันแล้วนะคะเพราะเราโตขึ้นแล้วนะคะ ทีเนี้ยระดับเสียงเนี่ยมันเกิดจากการ ความถี่ของการสั่นสะเทือนของวัตถุ อันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะ เนี่ยเสียศาสตร์ของเสียงเนี่ยเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เขาเรียกเขาจะมีการเรียกเป็นเฮิร์ต การเรียกความถี่ของเสียงเรียกเป็นเฮิร์ต เด็กๆลองเอาไม้บรรทัดนะคะวางบนโต๊ะแล้วให้ไม้บรรทัดเนี่ยเลยออกมาจากโต๊ะนิดนึง ลองป่ะลองป่ะมีบรรทัดอยู่ใกล้ๆไหม อ่ะลองสิแล้วเอามือเนี่ยกดไม้บรรทัดที่อยู่บนโต๊ะไว้ แล้วก็เอามือ เอานิ้วมือเอานิ้วมือดีด เอานิ้วมือดีดไม้บรรทัดเอาลองซิลองซิ ผลออกมาเป็นยังไงบอกครูด้วย เอาลองซิลองดิ เอาใครทำแล้วเร็ว เป็นไงคะ
ผมไม่มีไม้บรรทัดครับ ค่ะ
<laughs> ผมไม่มีไม้บรรทัดไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเบียนอื่นให้ทดลองเอาใครมีบรรทัดเร็วๆได้ยังเอาลองดีดลองดีด
ผมอยู่บ้าน
ได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงไหมคะ คนที่ทำแล้วได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงค่ะ
อ่าคุณออนอนง
บรรทัดผมอยู่บ้านค่ะ
อ่าคุณออนอนงค่ะทีหลังอ่าส่งพยายามส่งงานให้ถูกหน่อยนะคะคุณออนอนงนะคะ
ได้ยินเสียงครับ
อ่าคุณออนอนงได้ยินไหมไหนหนูไปไหนแล้ว
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะได้ยินออนอนงส่งงานให้ถูกนะลูกหนูส่งหนูส่ง TikTok มาครูไม่ดูนะลูก อ่ะนะ ต่อไปนะ อ่ะทีนี้ใครมีกระป๋องอยู่ข้างๆบ้าง อ่ะยกกระป๋องขึ้นมาใครมีกระป๋องอยู่ข้างๆยกกระป๋องขึ้นมา แล้วเคาะ
ไม่มีค่ะ
แล้วเคาะค่ะลูกเอาคนที่มีลูกคนไหนมี คนไหนมีเคาะค่ะลูก
ไม่มีค่ะ
คนไหนมีเคาะค่ะเคาะแล้วบอกครูว่ามันเป็นยังไงคะ อย่าลืมเปิดไมค์ด้วยค่ะลูกเวลาบอกอะ เป็นไงคะ เคาะแล้วเป็นไงคะมันสะเทือนมือเราไหม มีความสั่นไหม มีไหมคะออนอนงหนูลองทุกอย่างเลยนะคะ มีรอบตัวเลยนะคะอยู่ข้ามกลางของเล่นเหรอลูก อ้าวใครทดลองแล้วเร็วบอกครูหน่อย เปิดไมค์สิไม่เปิดไม่เปิดแล้วจะบอกได้ไงล่ะ
ได้ยินค่ะ
อ่ะได้ยินแล้วขวดหนูสั่นไหมคะ
ได้ยินครับ
สวดขวดหนูสั่นไหมคะ
สั่นค่ะ
อ่าเห็นไหมคะมันเกิดจากการสั่นสะเทือนทีนี้หนูลองเคาะช้าๆหนูเทียบนะหนูลองเปรียบเทียบนะเคาะช้าๆกับเคาะเร็วๆเสียงมันต่างกันไหมเออลองดิ อ่ะเคาะช้าๆกับเคาะเร็วๆ เออ
สั่นครับ
แล้วต่างกันไหมเสียงที่ได้ยินต่างกันไหม
สั่น ต่างค่ะ
ต่างกันเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันจะมีลักษณะของเสียงสูงเสียงต่ำที่ไม่เท่ากันอ่ะปิดไมค์ ทีนี้เวลาเข้าห้องน้ำ วันตอนนี้ยังไม่ต้องเข้านะลูก เดี๋ยวไปลองเข้าห้องน้ำนะแล้วเปิดน้ำนะให้มันหยดติ้งติ้งติ้งลงไปในกระป๋องอะ แล้วหนูลองฟังนะว่ามันมีเสียงสูงเสียงต่ำหนูแต่งเป็นเพลงได้เลยนะ เชื่อไหม
ครับ
เชื่อครับอ่ะอย่าเชื่อดิต้องทดลองก่อนนะต้องทดลองก่อนอ่ะนะเนี่ยนะระดับเสียงก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ และ
ผมเคยได้ยินแล้วครับ
อ่ะ ระดับเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้ทีนี้
ดูแล้ว
อ่าทีนี้ปิดไมค์ฟัง นี่ปิดไมค์ฟัง เรามาดูว่าระดับเสียงของดนตรี ระดับเสียงของดนตรีเนี่ย ในทางดนตรีสากลเขากำหนดว่ามีเจ็ดเสียง มีตัวอักษรแทนแทนเป็นภาษาอังกฤษว่า A B C D E F G แต่เวลาอ่านเริ่มจาก C C D E F G A B แล้วก็วนกลับไป C นะคะ ระดับเสียงก็จะไล่จากต่ำขึ้นไปหาสูง นะระดับเสียงก็จะไล่จากต่ำขึ้นไปหาสูง นะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ นะเราจะได้สัญลักษณ์แบบนี้กับมันยังไม่ไปจ้ะอ่ะ มันจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ ตัว C ลองสิคะเอามือยกขึ้นค่ะ แล้วทำให้เหมือนค่ะ ทำอะไรคะ เอามือกำแต่เอาไว้ที่เอวค่ะ เอาไว้ที่เอวค่ะ อ่ะเราจะเรียกมันว่าโด นะคะโดนะ ตรงนี้คือโดแล้วนะทีนี้เราจะเรียนจริงๆจังๆแล้วนะ อันนี้โดนะคะอ่ะตัวต่อไปค่ะตัวต่อไป ตัวต่อไปอะเสียงอะไรนะ โดแล้วไปเลยนะ โดแล้วไปอะไรลูก โดแล้วไปเลค่ะอ่าเลค่ะ ดูเลค่ะเลสีอะไรนะ
เอครับ
อ่าเรเรทำมือทำมือแบนแบนเพเยอขึ้นนิดนึงสี่สิบห้าองศา เอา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 ตรงตรงเอวนะลูกเอาไว้ตรงเอวนะเอาไว้ตรงเอวเลยขึ้นเอวนิดนึง นะขึ้นมานิดนึงนะคะเรนะคะเสียงต่อไป เสียงต่อไป
ดี
ดี ดีคือเสียง อ้าวไปไหน
ดีค่ะ
ดีคือเรต่อต่อตัวต่อไปค่ะตัวต่อไป ตัวต่อไปค่ะ E
สวัสดีครับ
E ค่ะ E คือมี E คือมี นะคะ E คือมี M I M I อ่านว่ามี นะคะ M I อ่านว่ามี
ไปอ่านว่ามี
อ่า M I อ่านว่ามี R E อ่านว่าเร อ่าตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปค่ะอะไรคะ
โน ฟอ
ฟาตัวต่อไปฟานะคะตัวต่อไปฟา ฟาสีอะไรเนี่ย
อา
ฟา
เขียว
ฟาสีเขียว ฟาแล้วไปอะไรคะกำมือชี้มือลงข้างล่างชี้นิ้วโป้งลงข้างล่างนะคะ เด็กๆต้องฝึกนะ เด็กๆต้องฝึกนะคะ ฟาแล้วไปอะไรคะ ฟา ฟาแล้วอะไรฟาแบนๆ อ่ะ
มี
ต่อต่อไปอะไรคะ ซอซอเอียงมือเข้าหาตัวเอง ซอเอียงมือเข้าหาตัวเองนะคะ ซอเอียงมือเข้าหาตัวเองโดเรมีฟาซอ
โดเรมีฟาซอ
ตัวต่อไปค่ะ
โด
ตัวต่อไปตัวต่อไปตัวอะไร ตัวต่อไป
โดเรมี
ฟาซอลา อย่าไปเสียงต่ำลงทำไมอ่ะ อ้าวฟัง โดเรมีฟาซอลาลาแล้วนะ ลาละตัวสุดท้ายละ ตัวสุดท้ายคือตัว ตัวสุดท้ายคือตัว ตัวสุดท้ายคือตัวอะไรดีคะ
สีม่วง
ตัวตัวอะไรสีม่วง
ฟาซอลา
ลาแล้วไปละคะ
ฟาซอ
อ่าทีนี้ปิดไมค์ฟังครู ปิดไมค์ฟังครู ฟังเสียงนะ เด็กๆได้เห็นครบหมดแล้วนะคะ เวลาที่เราออกเสียงโดเรมีฟาซอลาที อ้าวลองสิคะลองร้องเองหนึ่งสองสาม โดเรมีฟาซอลาที อ่าเดี๋ยวจะมีเพลงไปให้ฝึก
มีฟาซอ
มันไม่ไปถึงขนาดนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นเสียงดนตรีไทยนะอ้าวดูนะคะดูระดับเสียงทั้งหมด ดูระดับเสียงทั้งหมดที่ครูเรียงไว้ให้นะคะ อ่ะเวลา เอากำลังสนุกเลยใช่ไหมนะ่ะ อ้าวปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน สตางค์ปิดไมค์ก่อน อ่ะปิดไมค์ก่อน ทีนี้ดูนะคะเด็กๆเห็นเห็นระดับมือที่ยกขึ้นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่าทีเนี้ยหนูต้องยกมือขึ้นไปตามระดับนี้ นะคะจากเอวไปจนถึงหน้าผาก นะคะ จากเอวไปจนถึงหน้าผากเอาลองค่ะยืนตรง ยืนตรงแล้วก็ลองไล่เสียงตามที่คุณครูบอกนะ เปิดไมค์เลยค่ะ เปิดไมค์เปิดกล้องนะคะ พร้อมค่ะหนึ่งสองสาม โด เรมีฟาโซ ลาทีโด อ้าวลองทำเองลองทำเองหนึ่งสองสามโดเรมีฟาโซ ลาที โด อ่าแล้วสุกลเก่งมากเก่งมาก ปุญญานุชขออีกเที่ยวสิคะ
โซลาทีโด
โอเค มือทำให้เหมือนด้วยนะลูก อามิงได้ไหมคะมิง
ไม่
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปฝึกเอา เดี๋ยวไปฝึกเอานะคะ
อยู่
เดี๋ยวไปฝึกเอาเดี๋ยวไปฝึกขา เดี๋ยวไปฝึกเอา เดี๋ยวมีตัวอย่างเพลงนี่ครูจะให้ตัวอย่างเพลงไปพร้อมกับคาราโอเกะ ใช่ไหมเขาเรียกคาราโอเกะไหม เขาเรียกอะไรนะ
โดเรมีฟาโซครับ
เฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวอ่ะอ่ะนี่จะมีเพลงนี้ไปให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนะ
คาราโอเกะอีกแล้วคาราโอเกะ
หืม
วาง
เดี๋ยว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 มีคาราโอเกะให้ตัวนี้ มันเป็นมันเป็นมันเป็นตัวฝึก มันเป็นตัวฝึกไอ้นี่เลยเป็นตัวฝึกดนตรี นี่ นี่นะคะ ตัวนี้นะ โดเรมี Sound of Music นะคะ นี่ตัวนี้นะ แต่ครูนกอ่ะ จะให้ จะให้ภาคภาษาไทยไป เพราะว่าภาคภาษาอังกฤษหนูจะร้องยากมากเลย นะ ดูนะคะ อันบนคือภาคภาษาอังกฤษ อันล่างคือภาคภาษาไทย คุณครูนกให้ดูภาคภาษาไทย Lazada ลดช็อปตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> ยังโฆษณาอยู่เลย เอา skip ad
ครูครับ ครูครับ ครูครับ
ค่ะ
ผมสั่งของจากลาซาด้าครับ
<laughs> อ่า เนี่ยนะ เพลงนี้นะ You begin with A B C Sing you begin with do re mi นะเพลงนี้นะ เดี๋ยวให้ไปเปิดดูนะ เข้าใจไหมคะ เพลงนี้นะ มันจะมีภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วย ร้องตามนี้เลยนะคะ ไม่ได้บอกว่าวันเดียวต้องร้องได้นะคะลูก ค่อยๆฝึก ไม่มีใครร้องเพลงได้ในวันเดียวนะ นะ เดี๋ยวอันนี้ส่งไปให้นะ แล้วค่อยดูเอานะคะ มันคือการฝึกร้องเพลงเอ่อฝึกออกเสียงโดเรมีฟาซอลาทีโด ให้ตรงระดับเสียงนะคะ เพลงนี้มันจะเป็นเพลงเริ่มต้นของของของการเรียนรู้เลยนะคะ แต่คุณครูนกจะให้คาราโอเกะไปอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีอยู่ในจะอยู่มีอยู่ในใบงานนะคะ
ครูครูนกครับ ครูครับ
ครับ
ครูให้ใบงานมาหมดแล้วเหรอครับ
อ้าวแล้วมันไม่อยู่ในใบงานได้ทำไงล่ะคะ ว่าไงคะ ลิงก์ครูก็ใส่ไว้ในงานใบเดียวไง เวลาใครที่เข้ามาเรียนทีหลังเราไม่ได้เรียนในห้องเขาก็ทำได้ไงคะ
ครับ
เออเฮ้อ นี่เธอนี่เคยเข้าเรียนบ้างไหมเนี่ย ใครถามครูเนี่ย
เลยครับ
ฮะ ใครถาม
เลยครับ
ไหนอะอยู่ไหนอะเดี๋ยวก่อนหาก่อน หนู หนูคือใคร หนูคือชื่อ ออนอนงเหรอคะ ออนอนงหรือนพสิทธิ์ถามนพสิทธิ์ไม่น่าถามเพราะนพสิทธิ์ทำงานตลอด ว่าไงคะออนออนอนงเหรอคะออนอนงเวลาส่งงานน่ะนะตามงานด้วยนะคะตามดูด้วยว่าครูคอมเมนต์อะไรไว้ นะคะแล้วก็ไอในที่หนูส่งไว้ในโน้ตน่ะให้ผู้ปกครองลบออกด้วยนะคะ ที่ที่ทำโน้ตของตัวเองหรือทำอัลบั้มของตัวเองอะนะคะ เพราะว่ามันจะไปบังของคนอื่นเขาเวลาเขาดูงานแล้วเขาก็จะงงว่าของอ่ะถ้าเขาต้องไปส่งในนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ เวลาส่งงานดูเพื่อนด้วยเพื่อนส่งในโพสต์เราก็ส่งในโพสต์ นะคะ
เข้าใจค่ะ
อืมหนูว่าขยันทำงานส่งแต่ว่า บางทีไปส่งไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วทีนี้ก็จะไม่มีคะแนน เดี๋ยวทุกอย่างจะไปอยู่ในจออันนี้ ไอ้ไปอยู่ในแผ่นเดียวในกระดาษแผ่นเดียวเพราะว่าจะมีลิงก์อยู่ในนั้นหมดเลย ก็ในงานในที่ครูส่งให้ทุกครั้งนั่นแหละ อืม ฮะประชาชื่น ตกลงประชาชื่นทำเองหรือผู้ปกครองทำให้คะถึงได้ถามครูว่ามีมีมีลิงก์ด้วยเหรอ ฮะ ฮะว่าไงครับ
ทำเองครับ
ทำเองทำเองแล้วทำไมต้องถามล่ะ เนี่ย
ผมงงครับ
งงผมงง งงอะไรลูก เนี่ยเดี๋ยวพอเปิดไปใน ในลิงก์เนี่ย ไอ้ในในใบงานน่ะหนูก็จะเห็น ตัวที่เป็น อ่าช่องช่องช่องของ YouTube ตอนนี้ครูเริ่มใส่รายละเอียดเข้าไปเพราะว่ากลัวหนูหาไม่ได้ตัวหนูหาไม่เจอผู้ปกครองบางคนคลิกไปไม่ได้อย่างเงี้ยผู้ปกครองบางคนเข้าดูวิดีโอไม่ได้ ก็จะได้ไปคลิกใน ในอันอื่นได้ก็เลยให้ตัวชื่อชื่อเว็บไปเลยนะคะ
ครูครับ
คะ ว่า
เข้าใจครับผมดูได้
โอเคครูพูดถึงคนอื่นลูก ประชาชื่นครูกำลังพูดถึงคนอื่นเข้าใจไหมครับที่เขาไม่รู้เรื่องเออ นะคะเผื่อเผื่อคนไหนผู้ปกครองคนไหนที่เขาไม่เข้าใจแล้วเขาถามผู้ปกครองด้วยกันเองผู้ปกครองช่วยอธิบายนะคะว่าคุณครูนกเนี่ยจะให้รายละเอียดไว้ในนี้หมดแล้ว นะคะในในใบงานเนี่ย ซึ่งเอาวางไว้ที่โน้ตตามได้ตลอดแล้วก็พยายามทำงานให้เสร็จภายในหนึ่งอาทิตย์ นะงานจะได้ไม่ไม่สะสม งานทุกชิ้นของครูนกมีคะแนนหมดนะ จะไม่มานั่งสุดท้ายเดี๋ยวใครส่งสุดท้ายนะเดี๋ยวเนี้ยรอบนี้ครูจะใช้แบบนี้ ส่งงานตรงเวลาหมายความว่าครูกำหนดไว้ว่างานทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเดือนพฤศจิกายน จนถึงณวันนี้ เอ้ยไม่ใช่ จนถึงสิ้นเดือน สิ้นเดือนธันวาซึ่งเราก็จะเรียนอีก อีกอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ลูก
น้องชายธันวาวันเกิดน้องชาย
เอาวันเกิดครูก็เดือนธันวาเหมือนกัน
สองอาทิตย์ค่ะ
อ่ะ ดูนะ ภายในปีนี้ หมด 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 หมดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครูสั่งงานไปแค่ไหนก็แล้วแต่ ครูจะเริ่มเช็ควันเดือนมกราฟังดีนะ ครูเริ่มเช็คปุ๊บ ใครที่ส่งหลังจากวันที่ครูเช็ค ครูจะลดคะแนนลงไปสองคะแนน นะ ครูจะลดคะแนนลงไปเพื่อประโยชน์ของคนที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจส่งงานจะได้มีคะแนนเยอะๆนะ จะได้ต่างกันให้เห็นไปเลยว่าความตั้งใจเรียน ความเพียรพยายาม ความมานะอดทนในการเรียนน่ะ มันต่างกันเกรดมันจะได้ต่างกันบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วบางคนมาตามงานทีหลังมาตามงานเดือนสุดท้ายก็ได้เกรดเท่ากับคนที่เรียนตั้งแต่ต้น คนที่เรียนตั้งแต่ต้นโอเคไหม ตอบ
โอเคครับ โอเคค่ะ
โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูต้องรีบทำงานส่งไหมลูก
โอเคค่ะ
หนูต้องรีบทำงานส่งไหม
ต้องรีบทำงานส่งเลยครับ
เออ ใช่ไหมไม่งั้นหนูก็จะเชือนแชร์ แล้วไปรอให้ครูตรวจทีเดียวเยอะๆ โอ้โห สี่ร้อยกว่าคนครูตรวจทีเดียวตอนปลายภาคเลย ตาย แล้วเกรดมาได้สี่เท่ากัน คงจะไม่มีใครอยากได้แบบนั้นแน่ๆเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ เห็นไหม คนเรามันก็ต้องมีความเห็นแก่ตัวบ้างละวะ ตรงเนี้ย <laughs> เอ้า ก็ใครขยันมันก็ต้องได้ถูกไหมอะเออ KRUNOK ก็กำลังมองว่า เอ้ย แบบบางคนอ่ะไม่ได้เข้าเรียนอ่ะ แต่มาตามเอาสุดท้าย แล้วก็มานั่งบ่นครูอีกนะ คนที่ตามสุดท้ายเนี่ย ครูไม่ทำ ไม่ทำอย่างงู้น ไม่ทำอย่างนี้ เอาตกลงครูต้องตามใจเด็กๆใช่ไหม ใช่ป่ะ ครูต้อง
ใช่ค่ะ
ครูต้องตามใจเด็กๆ หรือว่าครูจะต้องฝึกให้เด็กๆเป็นคนมี มี มีศักยภาพคะลูก
ฝึกให้
นะ ครู คุณหนูอยากได้แบบไหนกัน อยากให้ครูตามใจหรือว่าหนูอยากมีศักยภาพให้ครูสอนไปเรื่อยๆ
อยากมีศักยภาพให้ครูครับ
อ่า
อยากมีแต่ให้ครูค่ะ
เออ ใช่ไหม ใครๆก็ต้องอยากมีศักยภาพ เราต้องเก่งด้วยตัวเราเองถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ศักยภาพคือตัวหนูเองนะไม่ใช่ของครูนะลูก ครูอ่ะครูครูถือว่าครูมีศักยภาพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครูก็อยากให้เด็กๆมีศักยภาพเยอะๆ นะครูอยากให้หนูเก่งเยอะๆเอาง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นรีบๆทำงานส่งเลยนะ คนที่เข้าเรียนประจำเนี่ยนะ เข้าทำงานเข้าเข้ามาแล้วก็ส่งบางคนเขาก็ตามงานแต่เขาส่งก่อนเราก็มีนะ บางคนก็เข้ามาเรียนทีหลังบางทีเขาเข้ามาตอนเย็นน่ะเช้าก็ส่งแล้วแต่คนที่เรียนในช่องเนี้ย บางคนยังไม่ส่งให้ครูเลยอย่างเงี้ยโหเราก็จะได้คะแนนน้อยกว่าเขานะ นะเข้าใจไหมคะเราเรียนแล้วเราเรียนก่อนเขาเราทำรอเลยลูก เราทำงานรอเลยไม่ต้องยังไม่ต้องรอลิงก์ครูก็ได้บางทีอ่ะบางเรื่องอ่ะ นะ โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีเรื่องนี้ไปให้เสียงเรื่องเสียงงานวันนี้ง่ายลูกโยงเส้นติดเดียว แล้วก็ อธิบายความรู้สึกจากการร้องเพลงทำยังไง เราร้องเพลงแล้วเราเคลื่อนไหวแล้วแล้วเรารู้สึกยังไง เราก็เขียนไปตามนั้นเลยเช่นเราได้มีการจากการร้องเพลงเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้บริหารร่างกายในการใช้เสียง ที่มันออกมาจากร่างกายเรา ให้มันตรงเสียงเรารู้สึกเลยว่าเราร้องเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนบอกนะคะแล้วเราจะตั้งใจฝึกหรือไม่ตั้งใจฝึกบอกเข้าใจไหมคะ เคลื่อนไหวตามเพลงเรารู้สึกว่ามันทำให้ร่างกายเราเป็นยังไง เราก็อธิบายมา เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
งานโอเคนะวันนี้
เข้าใจแล้วค่ะ
งานโอเคนะคะวันนี้
ใช่ค่ะคุณครู
อ่าเข้าใจนะคะ งานเราก็ goodbye กันใช่ไหมคะเราก็ goodbye กัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ